ชุดที่7สำหรับหลักที่ ชุดที่7สำหรับหลักที่3ค่ะ ต่อไปชุดที่6สำหรับหลักที่4ค่ะ ชุดที่4ค่ะสำหรับหลักที่5ค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะชุดที่2ค่ะสำหรับหลักที่6ค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์